ดาดีดีดีเจอดาดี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 เจอ ดีดาดีเจอดาดาดีดาดีเจอ ดีดาดีเจอดาดาดีดาดี สวัสดีครับผู้ชมพบกับนมพีอูในเกมเอาชีวิตรอดอีกวันฮะอันนี้เราจะมาซ่อมพัดลมค่ะอันนี้ใส่ครับอันนี้คือลิงก์เปิดกันที่ดูครับ เห็นไหมกดนี่ที่ลีเดอร์ เห็นไหม เห็นซ็อกเก็ตค้าง ไม่ค่อยดี และ ซ่อมนะคะ มาซ่อมกันก่อนนะครับ มาซ่อมอีกทีก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกมาซ่อมเนียงโลหะก่อนและนี้มีเปิดไม่ได้ไม่มีและนี้ค่ะ และก็ใช้สายแคทแและเปิดได้ค่ะ และตีสองครับและให้เจ็บพัดลมที่ได้ค่ะ อันนี้อะไรฉากนี้ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกใส่ไม้ตีขึ้นไป และที่เทสนาเตและใส่น็อตเทสเตอร์และใส่แทสน็อตบัตเตอร์เข้าไปและขอเอาชีวิตรอดไปด้วยอย่าลืมไม่ต้องอย่ากดติดตามนะไม่ต้องกดติดตามซ้ำค่ะต่อไปเงินที่ไม้แม่ตีค่ะ อันนี้คือคุณไม้ตีครับแล้วก็มาที่คอร์สเข้าไป นี่ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกเปิดได้ไงไหม มันจะเป็นง่ายๆ ใช้ไม่ได้ทุกคน และลองมาเทสคัสดีกว่า และทุกภายในให้มันเตะค่ะอันนี้คือพัดลมใหม่ค่ะพัดลมซ่อมค่ะ พัดลมที่มีซ่อมค่ะ แล้วซ่อมพัดลมค่ะก็นิสัยค่ะที่ไม่ค่อยดี ผู้ชมค้างแล้วเปิดดิ เปิดลองดูดิเกิดสติกเกอร์ นี่ค้าง นี่ใส่แล้ว ปิดเจอไหมเดี๋ยวเราขอก่อน ตอนแรกปิด เห็นไหมเขียนเลย ไหมค้างและปิดพัดลมก่อนและเปิดเทสติกคานเจอ ขั้นตอนแรกใส่ไม้เจาะครีมใบไปและเปิดพัดลม และมาทำการและเคมีกันนะ เปิดขั้นตอนแรกเบอร์1ก่อน ขั้นตอนแรกเบอร์0เสร็จเบอร์0เสร็จแล้วแล้วก็เช็ดไม้ไป ดูที่ว่าพัดลม ดูที่ว่าพัดลมเสีย เห็นไหมรอยที่ เห็นไหม ดูผู้ชมในพี่อู๊ดนะ พี่อู๊ดจะไป ติดตามคลิปนี้เลยครับพัดลมไหมคือพัดลมใหม่ค่ะแล้วก็ยังมีซ่อมกันให้นอนแรกก่อน ใช้ได้แล้วผู้ชมและพรุ่งนี้ไปตามติดตาม ก่อนที่ขี้ใส่คีย์น็อตที่ออกฮะ ใส่คีย์น็อตไป ก็เปิดพัดลมได้แล้ว เบอร์3พัดลมไม่ติดไอ้นี่เช็คนะคะ มันใช้ได้ไหม ใช้ได้แล้วคุณผู้ชม และที่อยากอย่าลืมติดตามในไซซอมใต้คอมเมนต์ได้คลิปนี้ได้เลยจ้าอันนี้คือนี่พัดลมมาใช่ไหม ติดเบอร์0ก่อนและก็ที่คลิปมาคีบก่อน นี่เวลานี้ก็ลืมตอนใช้ได้ครับ คีย์น็อตใช้ไม่ได้แล้วก็รีบรอนไปแรกก่อน รอนไปแรกก่อน ขั้นตอนแรกก่อนและใส่ถ่านนี้ติดเตอร์เข้าไปและเปิดไป ถ่านใช้ไม่ได้ค่ะ ใส่ถ่านแป๊ดไป ถ่านใส่แป๊ดเปเข้าไป และพัดนี้ที่ถ่านอันใหม่และพัดลมมาและใส่ดีดี และใส่ก้อนถ่านอย่าให้มันหมดและถ่านแบตเตอรี่ลิซิ่ง ในเรื่องการส่วนแบต และใส่ถ่านและเสร็จแล้วทิ้ง และที่มีและเลคอสถอดออกไปเลยปิด และฉะนั้นเปิดและปิดไม่ค่อยออก และฉะนั้นเปิดได้ก็ปิด แล้วก็เปิดไม่ได้ก็ต้องใช้ถ่านด้วยนะคะ เราก็อยู่บ้านเปิดไม่ได้ก็ใช้เปิด พัดลมฮะ นี่เปิดพัดลมเลยเปิดพัดลมเลย พัดลม อุ้ยพัดลมเสีย พัดลม นี่กัน ที่เสียที่ส่วนได้ และที่พัดลม และที่ส่วนท่านนั้นใส่ถ่านก่อน ถ่านไม่ค่อย และถ่านก่อน เปิดให้ดิด ใช้ได้ทุกผู้ชมและวันนี้อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าอย่าลืมติดตามข้อคอมเมนต์และนี่คลิปนี้เลย